เธอวางไปเฉยๆเขาจะไปรู้ไง
ตอนแรกว่าจะเปิดประตูเอาเอกสาร เปิดไม่ได้มันล็อก
ก็ เดี๋ยวรถยกมานะคะ
แต่เห็นแกวางสายไปแล้วมันก็
น่าจะตาม
อ๋อ
น่าจะมาแล้วมั้ง
เราจอดลงสั่งข้าวใช่ไหม
ลงไปซื้อข้าวจอดฝั่งนู้นน่ะมันไหลถอยหลังเลย
ตอนนั้นเราใส่เกียร์อะไรไว้อยู่
ไม่ได้ใส่ติดเครื่องไว้
อ๋อติด
จอดเฉยๆจอดแล้วไปสั่งข้าวแป๊บเดียวไงเราจะขึ้นรถแล้ว
อ๋อ ไหลเลย
ไหล
จำหมายเลขทะเบียนได้ไหม
เดี๋ยวผมพับผ้าก่อนเดี๋ยวผ้าลอย
กุญแจอยู่ในรถ
ไป แจกถุงยังชีพช่วย ชาวบ้านที่ยากไร้ครับเนื่องใน โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็ระหว่างกำลังเดินทางไปแจกของเนี่ยก็เหลืออีก2รายก็ ทางถนนเลียบคลองสองนะครับ ก็เจอเนี่ยครับรถกระบะอยู่ในน้ำ นะครับ ก็รีบจอดรถกันแล้วก็คณะพวกเราก็รีบลงมาดูว่าเกรงว่าจะมีใครติดอยู่ในรถหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าเจอ
อืม
น้องผู้ชายคนเนี้ยอยู่ข้างบน ตลิ่งแล้วบอกว่า
อืม
มาจอดรถ สั่งอาหารอยู่
จะสั่งข้าว
แล้วก็ติดเครื่องไว้รถมันก็ไหลลงมาเองลงมาในน้ำนะครับ
อื
ก็ไม่มี
ม
ผู้ใดติดอยู่ในรถนะครับ ก็ไม่มีใครเป็นอันตรายอะไรนะครับ ก็
อืม
โล่งอกครับไม่มีอะไรในวันนี้ครับผมครับ
อืม